ทำไมโครงการ CASA M PHITSANULOK ถึงน่าอยู่ให้บ้านหลังนี้เป็นคำตอบของชีวิตที่ประสบความสำเร็จของคุณ วันนี้น้อง Phitsanulok NaYoo อยู่กันที่โครงการ CASA M PHITSANULOK อยู่ใกล้มอราชภัฏพิบูลสงครามค่ะ กับบ้านเดี่ยวระดับพรีเมียม modern luxury style แบบบ้านที่ทันสมัยออกแบบมาได้อย่างลงตัว บนทำเลที่มีศักยภาพให้ความเป็นส่วนตัว บ้านสร้างเสร็จพร้อมอยู่มีเพียงแค่ ยี่สิบสอง ยูนิตเท่านั้น อีกทั้งใส่ใจทุกรายละเอียดในการก่อสร้าง บ้านตัวอย่างหลังนี้นะคะ จะเป็นไซส์ใหญ่ที่สุดพื้นที่ใช้สอยมากถึง สองร้อยยี่สิบเก้า ตารางเมตร เป็นบ้าน สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ และด้านหน้าบ้านจอดรถได้ สอง คันนะคะ ในส่วนของ Living Room และ Dining Area มีขนาดใหญ่ สามารถวาง island และจัดโซนปาร์ตี้ได้ตรงนี้เลย และยังไม่หมดนะ เขายังมีส่วนครัวตรงนี้ที่ก่อเคาน์เตอร์ครัวไว้ให้อีกด้วย ต้องบอกเลยว่าทุกพื้นที่ใช้สอยจัดเต็มจริงๆ และไม่น่าเชื่อนะ ราคาดีมากๆค่ะทุกคน ที่นี่เขาสามารถให้เรา create ตกแต่งภายในในแบบไลฟ์สไตล์ของเราได้อีกด้วยนะ พาไปดูกันต่อที่ห้องชั้นล่างห้องนี้ สามารถทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุหรือห้องเลี้ยงเด็กก็ได้เพราะมีห้องน้ำในตัว เดี๋ยวพาไปดูกันที่ชั้นสองกันต่อค่ะ ก่อนจะถึงชั้นสองนะคะ จะเจอกับห้องน้ำส่วนกลางที่ทางโครงการตกแต่งไว้ใต้บันไดตรงนี้ เรียกได้ว่าใช้ทุกพื้นที่ใช้สอยได้คุ้มค่ามากๆจริงๆ ขึ้นมาที่ชั้นสองนะคะ บริเวณโถงกว้างขวางมี double volume ตรงนี้ทำให้บ้านดูปลอดโปร่งและอากาศถ่ายเทได้ดี ไปดูที่ห้องแรกกันเลยค่ะ จะเป็นห้อง Master Bedroom ต้องบอกเลยว่าห้องใหญ่ไม่แพ้ใครมาพร้อมกับ ceiling ที่สูง วางเตียง หก ฟุตได้สบายๆ และยังมี Walk-in Closet ไว้ให้ด้วยนะสำหรับห้อง Master Bedroom นะคะ ก็มีอ่างอาบน้ำให้ทุกหลังแบบนี้เลย และไฮไลท์อีกจุดของห้อง Master Bedroom ก็คือมุมสำหรับมองเห็น Double Volume และมีระเบียงออกไปรับลมชมสวนได้อีกด้วยค่ะ พาไปดูกันต่อสำหรับ สอง ห้องนอนนะคะ ต้องบอกเลยว่าห้องใหญ่ไม่แพ้ห้อง Master ค่ะ แบบว่าวางเตียง หก ฟุตได้สบายๆเลย และยังมีโซนที่สามารถออกไปชมสวนได้อีกด้วยนะ และที่เนี่ยจะมีห้องน้ำส่วนกลางอีกหนึ่งห้อง แบ่งเป็นโซนเปียกและโซนแห้ง สุขภัณฑ์ที่เลือกใช้ก็เป็นแบรนด์คุณภาพชั้นนำทุกห้องเลยค่ะ ทุกคนสังเกตไหมคะ ไม่ว่าเราจะอยู่มุมไหนของบ้าน ไม่ว่าจะเป็น living room dining area และห้องนอนทุกห้อง ก็จะสามารถมองเห็นพื้นที่สีเขียวรอบบ้านทำให้รู้สึกอบอุ่นสดชื่น และเป็นบ้านสำหรับพักผ่อนจริง ๆ ค่ะ ไม่เพียงแค่นั้น ทางโครงการมีระบบรักษาความปลอดภัย ตั้งแต่ประตูทางเข้าด้านหน้า main gate และกล้อง ซี ซี ที วี ที่สำคัญนะ ไม่มีค่าส่วนกลางเพิ่มเติมด้วยนะคะ โครงการ CASA M PHITSANULOK เดินทางสะดวกสามารถเข้าออกได้ถึง สอง เส้นทาง ใกล้มอราชภัฏพิบูลสงคราม ใกล้สี่แยกวุ่นวายที่เป็นแหล่งอำนวยความสะดวก และใกล้ห้างสรรพสินค้าพิษณุโลกเพียงแค่ ห้า นาที แอบกระซิบค่ะว่าโปรโมชั่นเปิดตัวแรงมากๆค่ะทุกคน ราคาบ้านเปล่า Type C เริ่มต้นเพียงแค่ สี่จุดห้าเก้า ล้านบาท และบ้านเปล่า Type B ไซส์ใหญ่เท่ากับบ้านตัวอย่างราคาเพียงแค่ สี่จุดเก้าเก้า ล้านบาทเท่านั้น ยังไม่หมดนะคะ ทางโครงการยังแถมผ้าม่านหรูให้ทั้งหลังและฟรีค่าธรรมเนียมการโอน ใครไม่อยากพลาดโปรโมชั่นพิเศษกับบ้านหรูคุณภาพดีแบบนี้ก็สามารถนัดชมโครงการ CASA M PHITSANULOK ได้เลยนะคะ
พิษณุโลกน่าอยู่ เว็บไซต์อสังหาริมทรัพย์ครบที่สุดในจังหวัดพิษณุโลก หาบ้านใหม่ บ้านมือสอง บ้านเช่า หอพัก หรือบริษัทรับสร้างบ้านก็ครบจบในเว็บเดียว พิษณุโลกน่าอยู่